วัสดีค่ะ เนื่องจากว่ามีคนตั้งคำถามมานะ บอกว่าครูคะคือจะทำยังไง เพราะว่าไคลแม็กซ์เนี่ยมันพอมันถึงจุดไคลแม็กซ์ปุ๊บมันจบไม่ประทับใจอะ่ะ แล้วมันมีวิธีไหนบ้าง คือครูแนะนำอย่างนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นครูบอกก่อนว่าไคลแม็กซ์คืออะไร ไคลแม็กซ์นะ ก็คือ จุดสูงสุดทางอารมณ์ ซึ่งเป็นเรื่องดีก่อนจบนะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเจ้าหญิงนิทราถ้าเป็นสโนไวท์เนี่ย เจ้าชายจูบสโนไวท์นี่คือไคลแม็กซ์นะคะทีนี้ ทำไมไคลแม็กซ์ไม่ประทับใจคนถึงไคลแม็กซ์มันต้องสูงสุดทางอารมณ์ คนต้องซึ้งแล้วอะไรแล้ว แล้วทำไมมันไม่ซึ้ง อ่ะ ครูให้ขอให้เราดูแผนภาพอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นภาพที่ครูให้ดูไปตอนที่ครูสอน การสร้างพล็อตนะ ตัวนี้นะ นี่อันนี้ โอเค ขอดูหน่อย ใช่ไหม ใช่ <laughs> นะคะ อ่ะ ดูรูปนี้ รูปนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าจุดที่ 3 คือไคลแม็กซ์นั่นแสดงว่าอะไร ไคลแม็กซ์คือจุดที่สูงสุดถูกปะ เวลาเราเริ่มเรื่องเนี่ย แนะนำตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมันมาถึงจุดนี้มันจะต้องมีปมปัญหาถูกไหม จากปมไปถึงไคลแม็กซ์เนี่ย คุณจะเห็นว่าเส้นนี้มันสูงขึ้นถูกปะ ถูกไหม ภาษาอังกฤษเขาเรียก raising action ครูมักจะเรียกว่าการเหมือนดันปมขัดแย้งให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะไปดันปมยังไงให้มันถึงไคลแม็กซ์ ถ้าไคลแม็กซ์คุณไม่สูงคุณจบเนี่ย คุณจบไม่ประทับใจ ถ้าไคลแม็กซ์คุณสูงคุณจบประทับใจ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เป็นอย่างนี้นะ เวลาที่เราจะ raising action อะเราทำยังไงได้มั่งใช่ปะ ขั้นแรกเลยเราใส่อุปสรรคคุณเห็นนะ จุดนี้คือตัวละครมีจุดร่วมอ่ะคุณวางก่อน อะไรคือเป้าหมาย อะไรคือเป้าหมายสุดท้าย อะไรคือเป้าหมายสุดท้ายที่เขาอะ มีนะ แล้วคุณก็เขียนจากฉากแรกไปหาเป้าหมายของเขาถูกปะ อ่ะ คุณจะต้องดันปมให้สูงเขาเรียก raising action ทำการ action อะให้มันแบบว่าเข้มข้นเจ้มจนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ วิธีการก็คือว่า คุณต้องใส่อุปสรรค ให้พระเอกก้าวข้ามถูกปะ ปกติเขาใช้วิธีใส่อุปสรรคให้พระเอกก้าวข้ามถูกปะ ทีนี้เวลาคุณใส่เนี่ย ครูใช้คำนี้เขาเรียกว่าเพิ่ม tension tension คือความตึงเครียด ยิ่งมันตึงเครียดมาก มีอุปสรรคแล้วมันตึงเครียดเพราะยิ่งตึงเครียดมากนะ คือมันอาจจะไม่ใช่อุปสรรคที่เข้ามาขวางตรงนั้นเป็นความตึงเครียดที่ไปต้องทำหรือต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยนะ เพิ่มความตึงเครียดลงไปมันจะเป็นการ raising action ไปโดยปริยาย ยกตัวอย่างเช่น raising action ถ้าแปลภาษาไทยก็จะแปลว่า ยกระดับการกระทำยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า นางเอกกับพระเอก รู้จักกัน นางเอกเนี่ยรู้จักกันมาหลายปีอ่ะนางเอกเนี่ยถูกจับไป ถูกคนร้ายจับไปเรียกค่าไถ่ คุณฟังเรื่องอ่ะสมมติเรื่องนี้กับคุณเล่าก่อนอ่ะ จับไปเรียกค่าไถ่เสร็จแล้วพระเอกตามไปเจอสู้กับคนร้ายชนะแล้วพระเอกบอกนางเอกว่าผมขาดคุณไม่ได้แล้วกอดกัน คุณซึ้งไหม คุณไม่ซึ้ง คุณไม่ซึ้งเพราะอะไรคุณไม่ซึ้งเพราะว่า ไคลแม็กซ์มันต่ำ raising action มันน้อยคุณยกระดับการกระทำน้อยอ่ะมันเลยทำให้ จุดไคลแม็กซ์มันต่ำมันเตี้ยมันตื้นอ่ะ พอถึงไคลแม็กซ์คนไม่อิ่มเอมทางอารมณ์นะคนไม่อิ่มเอมทางอารมณ์อ้าวทำยังไงล่ะคะให้คนอิ่มเอมทางอารมณ์อ่ะครูบอกแล้วให้เพิ่ม tension สมมุติ นางเอกกับพระเอกรู้จักกันมาระยะหนึ่งนางเอกถูกจับไปถูกคนร้ายจับตัวไปพระเอกเนี่ย ก็พยายามเสาะหาสืบหาใช่ไหม แต่ สุดท้ายอ่ะสมมุติว่านะ อยู่ดีๆคนร้ายส่งกล่องมาให้แล้วในกล่องมีนิ้วนางเอก คุณจะเห็นได้ว่าอะไรคุณจะเห็นได้ว่าอย่างนี้เนี่ย tension แล้วนะความเครียดแล้วว่ามันเครียดคืออะไรพระเอกเริ่มเครียดเฮ้ยถ้าไม่มีถ้าเกิดว่าเรายังช่วยนางเอกไม่ได้นางเอกอาจจะเสียชีวิตเพราะว่านี่ถึงขั้นตัดนิ้วแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคือการเพิ่ม tension พอเพิ่ม tension อาจจะเกิดการพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่งนะพระเอกอาจจะรู้ตัวว่า ฉันแบบว่ารักเขาพระเอกอาจจะเริ่มรู้ตัวฉันรักนางเอกตอนนี้ก็ได้อะ สมมุติคุณแล้วทำไงอีกคุณเพิ่ม tension เข้าไปอีกคุณเพิ่ม tension เข้าไปอีกเนี่ยนะ แล้วมันจะยกระดับการกระทำไปอีก เพิ่ม tension เพิ่มความตึงเครียดจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเดิมพันสมมุติว่าอาจจะมีเรื่องว่าพระเอกเนี่ย ถ้าพระเอกตายมวลมนุษยชาติอีกหลายล้านคนต้องตายสมมุติว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้นะ แล้วคนร้ายก็แบบว่า ตั้ง อยู่ดีๆเปิดประเด็นขึ้นมาว่าพระเอกต้องเอาชีวิตตัวเองมาแลกนางเอกสมมุติว่า คุณจะเห็นได้ว่าความตึงเครียดมันขึ้นละถูกปะมันขึ้นแล้วว่าพระเอกต้องตัดสินใจว่าจะรักษาชีวิตนางเอกหรือจะรักษาชีวิตตัวเองและมวลมนุษยชาติอย่างเงี้ย มันเกิดความเครียดเพิ่มขึ้นละถูกปะ สมมุติพระเอก ตัดสินใจ ช่างหัวมวลมนุษยชาติฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันอะคือแบบรักนางเอกก็เข้าไปช่วยนางเอกเข้าไปเอาชีวิตตัวเองเป็นแลกนางเอกขึ้นมาอย่างเงี้ยอะ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง สมมุติว่าพระเอกตัดสินใจนะตัดสินใจ แต่พอสมมุติไปถึงสู้กับคนร้ายสู้ไปสู้มาตายคู่พระเอกก็ตายคนร้ายก็ตาย นี่คืออะไร นี่คือเลวร้ายที่สุดของเรื่องแล้วถูกปะเรื่องเลวร้ายกว่านี้ไม่ได้แล้ว จุดที่เลวร้ายที่สุดของเรื่องเนี่ย เขาเรียกว่าวิกฤตการณ์เป็นจุดที่ มันเขาเรียกว่าเป็นความตึงเครียดสูงที่สุดอะนะ เรื่องมันร้ายกว่านี้ไม่ได้ละสมมุติพระเอกตายคู่กับคนร้าย นางเอกก็แบบไปขุดพระเอกขึ้นมาเอามาทำ CPR เนี่ยนะ แล้วคนก็นั่งลุ้นพระเอ้ยจะทำ CPR ได้ไหมพระเอกจะรอดไหมทำจนหมดแรงนั่งร้องไห้ ปรากฏว่าคิดได้เฮ้ยเอาอะไรไฟฟ้าสักอย่างมาช็อตพระเอกฟื้น พระเอกฟื้น แล้วนางเอกก็ถามพระเอกว่า ทำไมคุณไม่ปล่อยให้ฉันตาย คุณเอาชีวิตมวลมนุษยชาติมาแลกกับฉันเหรอ แล้วพระเอกก็พูดว่า เพราะว่าผมอะ เพิ่งรู้ตัวว่าผมอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณไง แล้วก็ดีใจกระโดดกอดกัน คุณก็จะเห็นว่าอย่างนี้มันซึ้งขึ้นเพราะอะไร คุณรู้สึกได้เลยมันซึ้งขึ้นเพราะอะไร เพราะว่า ไคลแม็กซ์มันสูงขึ้นไง เนี่ยจุดที่3ไคลแม็กซ์มันสูงขึ้นไง ไคลแม็กซ์มันสูงขึ้นได้ไง เพราะว่ามัน raising action คุณยกระดับการทำเขาเรียกภาษาครูเองครูเรียกว่าดันปม ดันปมเข้าไปเนี่ยคือใส่ความตึงเครียดเข้าไปใส่อุปสรรคเข้าไปทำให้การกระทำเนี่ยมันเข้มข้นเจ้มจนขึ้นไปเนี่ยนะ จนมันดันเรื่องเข้าไปสู่จุดที่ตึงเครียดที่สุดที่เรียกว่าวิกฤตการณ์แล้วก็คลายไปสู่ไคลแม็กซ์ผ่อนเขาเรียกไปสู่ไคลแม็กซ์คือเป็นจุดสูงสุดทางอารมณ์ที่คนจะแบบดีใจได้อะพอไคลแม็กซ์สูงเรื่องมันสนุกเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้แหละเป็นเรียกว่าเป็นคลิปที่ให้คำตอบแล้วกันแต่ที่ครูไม่ได้ทำเป็นคลิปแบบมี หัวคลิปอะไรเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาในเรื่องการตัดต่อวิดีโอเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย